ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายโยธินจันทร์สว่างผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวฝายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งองค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านที่หนึ่งด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการวางแผนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นนิเทศกำกับติดตามครูเน้นให้ครูได้วิเคราะห์ออกแบบสื่อกิจกรรมต่างๆส่งเสริมครูให้มีการพัฒนาสื่อทางเทคโนโลยีและให้จัดทำรายงานการประเมินตนเองทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษามีการร่วมกลุ่มชุมชน พี แอล ซี แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนผลลัพธ์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหัวฝายมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามารถพัฒนาผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้มีทักษะด้านการอ่านเขียน สอง การบริหารงานทุกฝ่ายมีประสิทธิภาพตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สาม ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านบริหารจัดการสถานศึกษาดำเนินการจัดทำคู่มือบริหารการจัดการสถานศึกษาหลักการบริหารกิจการที่ดีมีการมอบหมายงานฝ่ายต่างๆส่งเสริมผู้เรียนให้มีการตั้งสภานักเรียนและสร้างเครือข่ายผู้ปกครองดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนห้าขั้นตอน ผลลัพธ์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหัวฝายมีการทำงานโดยแบ่งเป็นสี่ฝ่ายอย่างเป็นระบบ สอง ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมโดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำ สาม ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างเต็มที่ ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมจัดทำแผนคุณภาพการศึกษากำหนดนโยบายการบริหารจัดการต่างๆภายในสถานศึกษาจัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมเผยแพร่แก่สถานศึกษาใกล้เคียงผลลัพธ์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหัวฝายสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนมีความรู้ความสามารถได้ สอง ครูนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สาม มีการเผยแพร่แนวการสอนที่มีคุณภาพแก่โรงเรียนใกล้เคียงด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชนผลลัพธ์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหัวฝายมีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนา สอง โรงเรียนบ้านหัวฝายได้งบสนับสนุนเพิ่มเติมจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนา ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผล พัฒนาผู้เรียนตามสภาพจริง ผลลัพธ์ หนึ่ง มีการเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ สอง จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ที่สามารถนำไปเผยแพร่ได้ ประเด็นท้าทาย ผลการปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายที่ หนึ่ง เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยใช้ ทู พี เอ็น พี เอ Model เพื่อเป็นรูปแบบในการจัดการเรียนการสอน วิธีการให้บรรลุผล ให้ครูผู้สอนประเมินทักษะด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยใช้ ห้า ขั้นตอนการสอนอ่านและการเขียน โดยเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ ทู พี เอ็น พี เอ ดังรายละเอียดต่อไปนี้ P Prepare การเตรียมพร้อม P Previous ประสบการณ์ N New Knowledge ความรู้ใหม่ P Practice การฝึกฝน A Assessment การประเมิน ผลที่ได้รับ เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีทักษะในการอ่านและการเขียนเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ และมีทักษะในการอ่านและเขียนเพิ่มมากขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สามารถอ่านและเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายที่ สอง เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรในสถานศึกษา วิธีการให้บรรลุผล ร่วมประชุมวางแผน ชี้แจงและนำเสนอวัตถุประสงค์ความปลอดภัยในสถานศึกษา ร่วมกับครู แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยโรงเรียน โดยแบ่งเป็น ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านอาคารและสถานที่ สอง ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย สาม ด้านการบริการความปลอดภัย สี่ ด้านการจัดสวัสดิศึกษา ห้า ด้านสุขอนามัย ผลที่ได้รับ เชิงปริมาณ สถานศึกษาดำเนินงานในด้านต่างๆ ทั้ง ห้า ด้าน ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ รวมทั้งนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ ได้รับความปลอดภัยทั้ง ห้า ด้าน เชิงคุณภาพ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับความคุ้มครองดูแลให้ปลอดภัย ผลการปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายที่ สาม เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย วิธีการให้บรรลุผล หนึ่ง ประชุมเพื่อวางแผนงาน ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ตัวแทนนักเรียนและชุมชน เพื่อรับฟังแนวทางการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง สอง มอบหมายครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง สาม ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สี่ ประเมินและสรุปการดำเนินงาน ผลที่ได้รับ เชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองร้อยละร้อย เคารพหลักประชาธิปไตยไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวฝาย ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเข้าใจในหลักประชาธิปไตย ยอมรับความแตกต่าง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมิน การพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณค่ะ
จนมาพ้อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมนะจากวางซอยชุบใจที่เพพังลาบนาง